สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแท็กเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแท็กเตอร์อิเซกินะคะ เอ็น ที นะคะ ห้าห้าสี่ ตัวนี้ ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ อ่าตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานไถใหม่ของค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่อ่าอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้ามาเดินทางมามาจำสินค้าไว้ที่ร้านนะคะ ได้เลิกส่งพรุ่งนี้เช้านะคะอ่าพรุ่งนี้เช้าๆรอรับได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่าอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะ กับคันนี้เลย อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้ ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ สี่แสนหน่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนนะคะ สนใจโทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ